สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้นะครับ เรามาพบกันนะครับในเรื่องของวิชาคณิตศาสตร์นะครับชั้นประถมศึกษาปีที่4นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนกัน นะครับในเรื่องของการคูณนะครับเป็นการขึ้นบทใหม่นะครับ เรื่องแรกคือการคูณจำนวน1หลักนะครับ กับจำนวนหลายหลักนะครับเรามาดูวิธีการกันนะครับ ซึ่งไม่ยากนะครับ วิธีการนะครับการคูณจำนวน1หลักนะครับ กับจำนวนหลายหลักนะครับเริ่มด้วยจากหลักหน่วยก่อนนะครับ เราใช้หลักหน่วยคูณไปที่หลักหน่วยก่อนนะครับ4คูณ5นะครับได้20นะครับ เราใส่0ในหลักหน่วยแล้วก็ทด2ในหลัก10นะครับ ต่อมาคูณในหลัก10นะครับ ก็คือเอา4ไปคูณ3นะครับในหลัก10ก็ได้12นะครับ ก็รวมกับทดอีก2 10นะครับ ก็เป็น14 10นะครับ ก็ใส่4นะครับ ในหลัก10แล้วก็ทด1นะครับในหลักร้อยนะครับ ต่อมานะครับในหลักร้อยนะครับ เราใช้4คูณ2นะครับ ใช้4คูณ2ในหลักร้อยก็จะได้8นะครับได้8นะครับซึ่งก็คือ800นั่นแหละนะครับตอนนี้เราต้องมารวมกับที่ทดนะครับ ที่ทดอีก100นะครับ ก็เป็น900แล้วก็ใส่9ในหลักร้อยนะครับดูตัวสีเข้มเลยนะครับ ต่อไปนะครับในหลักพันนะครับ ใช้4คูณ9นะครับในหลักพันนะครับ เราก็จะได้36,000นะครับ ก็ใส่6นะครับในหลักพันแล้วก็ทดไว้3ในหลักหมื่นนะครับ ใส่6นะครับแล้วทดไว้3ในหลักหมื่น ต่อไปนะครับในการคูณในหลักหมื่นนะครับ ก็ใช้4นะครับคูณไปที่1นะครับ ก็จะได้ 40,000นะครับ รวมกับที่ทดอีก 30,000 ก็จะเป็น 70,000นะครับ ก็ใส่7นะครับในหลักหมื่นนะครับฉะนั้นสรุปออกมานะครับคือ4คูณ 19,235 ก็จะเท่ากับ 76,940 นะครับ เรามาดูนะครับการคูณ เมื่อนักเรียนคูณจะเป็นแล้วนะครับ มาดูการคูณวิธีลัดนะครับ วิธีลัดนะครับ เราตั้งง่ายๆเลยสั้นๆเลยนะครับ แล้วก็คูณไล่ไปทีละตัว4คูณ5นะครับ4 5 20 ใส่0ทด2นะครับ4 3 12นะครับบวกอีก2นะครับที่ทดก็เป็น14ก็ใส่4ทด1นะครับแล้วก็4คูณ2ได้8ทดบวกที่ทดอีก1ก็เป็น9นะครับ4คูณ9 36ก็ใส่6ทดไว้3นะครับ4คูณ1ได้4บวกอีก3ก็เป็น7นะครับก็ได้คำตอบเหมือนกันนะครับ 76,940 นะครับ เมื่อนักเรียน ดูคลิปของครูแล้วนะครับ นักเรียนก็สามารถไปดูในหนังสือเรียนนะครับ ประกอบนะครับ เพื่อทำความเข้าใจเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อนักเรียนมีความเข้าใจแล้วนะครับ นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับ ในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะครับ หน้า 47 ถึงหน้า 48 ได้เลยครับ แล้วก็ถ่ายรูปนะครับ ส่งมานะครับ ใน อัลบั้มเรียนออนไลน์ 64 นะครับ ใครที่ไม่เข้าใจนะครับ ดูจากข้อเสนอแนะของครูนะครับ แล้ว ลองไปทำใช้ดูนะครับ แล้วนักเรียนจะเก่งขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ